เดี๋ยวคลิปนี้ปล่อยเลยครับ ปล่อยเลยครับ เราไปครับ นู่นไปเรียบร้อยครับ ขึ้นต้นไม้นะครับ นะครับ ยังไงมันก็ไม่มาติดกรงนี้อีกแน่นอนครับ กระรอกตัวนี้นะครับ เพราะมันรู้แล้วนะครับ ก็ถือว่าดีนะครับ ครับผมก็สวัสดี FC บ่าวลาวใต้ทุกคนนะครับ ก็ห่างหายไปนานเลยนะครับ ไม่ได้ทำคลิปน่าจะนานแล้วครับ คลิปนี้นะผมก็จะพามาดูกับดักกระรอกนะครับ กับดักกรงนะครับ เป็นกับดักกระแตนะครับ นู่นนะครับ กับดักของเราอยู่นู่นนะครับ ก็เท่าที่ผมมองไปก็น่าจะติดกระแตแล้วนะครับ ตัวหนึ่งนะครับ เนี่ยครับ เดี๋ยวผมจะมาบอกเทคนิคง่ายๆนะว่าดักยังไงให้ติดนะครับ ดักกรงแบบนี้นะครับ เนี่ยครับ กระแตเป็นสัตว์ที่ดักง่ายที่สุดแล้วนะครับ เท่าที่ผมเคยดักนะครับ เนี่ยครับ กระแตนะครับ ดักไม่ยาก เนี่ยครับ เอ้า ไม่ใช่กระแตนะครับ แต่เป็นกระรอกนะครับผม เนี่ยครับ ติดกระรอกตัวหนึ่งนะครับ ก็นี่ครับ ตัวนี้ผมดักเป็นกล้วยนะครับ เนี่ยครับ ดักกล้วย เนี่ยครับ ดักกระรอกกระแตนะครับ ได้หมดนะครับ เนี่ยครับ ดูครับ นี่ดักไว้งี้นะครับ ดักง่ายๆเลยครับ ก่อนอื่นเราต้องหาหมายนะครับ เนี่ยครับ แต่ที่จริงผมดักเป็นกระแตนะครับ คิดว่ามันจะดักติดกระแตนะครับ แต่ว่ามันติดกระรอกนะครับ ดูครับ เนี่ย ดู มันไต่ขึ้นต้นไม้ต้นนี้ครับ นะครับ เนี่ยครับ มันจะเป็นกิ่งไม้แบบนี้นะครับ ไม่ใช่ป่านะครับ ป่านี้เป็นป่าไม่รกมาก ผมดักแรกๆนะครับ จะบอกวิธีนะครับ ถ้าใครที่ซื้อกรงแบบนี้มานะครับ เนี่ย ถ้ามันยังเป็นสีขาวๆนะครับ ดักไม่ค่อยติดนะครับ เพราะว่ามันจะรู้นะครับ มันจะเป็นสแตนเลสนะครับ ใครที่ซื้อมาใหม่ๆนะครับ ดักติดยากมากนะครับ ก็แนะนำให้ไปดักเรื่อยๆ จนมันเป็นสีเนี่ยครับ จนสนิมมันขึ้นนะครับ มันจะกลมกลืนกับธรรมชาตินะครับ แล้วเหยื่อที่ผมเคยดักเข้ามากที่สุดนะครับ ก็จะเป็นพวกฝรั่งนะครับ ฝรั่งสุก ลูกฝรั่งนะครับ ฝรั่งสุกแล้วก็กล้วยแค่นั้นพอนะครับ หรือไม่ก็ขนุนนะครับ สามอย่างเนี่ยครับ ติดแน่นอนครับ ตัวนี้นะครับก็จะปล่อยนะครับ นี่จะปล่อย ปล่อยเลยนะครับ เป็นสัตว์ป่าคุ้มครองนะครับ ก็ไม่กินนะครับผม บ่าวลาวใต้ก็ไม่ได้ว่าจะกินตลอดนะครับ นี่ครับ ดักด้วยปล่อยด้วยนะครับ อันนี้แค่มาดักทำคลิปให้ FC กันได้ดูนะครับ เนี่ยครับ เป็นกระรอกแดงนะครับ กระรอกใหญ่เลยนะครับ เนี่ยครับ เราก็จะไม่กินมันนะครับ เนี่ยครับ ช่วงนี้ยังไงก็ไม่กินนะครับ แล้วดูๆไปเหมือนจะมีลูกนะครับ เพราะว่าท้องมันอ้วนๆนะครับผม เนี่ยครับ เราก็จะปล่อย นี่ ปล่อยไปเลยนะครับ นี่ครับกับดักของเรา มันก็จะมีตัวล็อกแบบนี้นะครับ นี่ครับ นี่ผมดักไว้ตรงนี้นะครับ ติดเลยนะครับ <laughs> ง่ายๆ วิธีการดัก ท้ายคลิปจะทำการปล่อยนะครับ ท้ายคลิปผมก็จะปล่อยมันนะครับ นี่ครับ นี่เดี๋ยวผมจะให้ดูหมายนะครับ วิธีการดักดูหมายง่าย ๆ เลยนะครับ นี่ครับ นี่อย่างนี้ก็ใส่ได้นะครับ เนี่ยครับ ดูครับ มีแต่รอยตีนกระรอกนะครับ กระรอกกระแตนะครับ นี่ครับ รอยมันกัดนะครับ นี่ครับ อย่างนี้มันก็วิ่งนะครับ นี่อย่างนี้ก็วิ่ง ต้นอย่างนี้นะครับ เนี่ยครับ เสียงกระแตนะครับ เสียงกระแต มันเยอะนะครับ ซึ่งผมก็ไม่ค่อยได้กินอยู่แล้วนะครับ พวกกระรอกกระแตนะครับ บ่าวลาวใต้นะครับ ไม่กินนะครับ คือมันมีเยอะ ก็ยิงด้วยกินด้วยนะครับ ไม่ได้จะกินมันตลอดนะครับ ไม่ได้หาขายด้วยนะครับผม ไม่ได้ขายไม่ได้อะไรนะครับ ฝั่งนู้นจะเป็นหมายเดิมนะครับ ที่เรามายิงกระรอกให้ดูนะครับ เมื่อคลิปที่แล้วนะครับ ถ้าใครที่ติดตามก็จะรู้นะครับ ผมเอากล้วยไปตั้งล่อนะครับ ก็ช่วงนี้ไม่ค่อยได้ทำคลิปนะครับ ช่วงนี้ผมไม่ค่อยได้ทำคลิปเพราะว่าติดงานครับ ติดงาน ช่วงนี้งานเยอะ ก็เลยไม่มีเวลาทำคลิปให้ดูกันนะครับ โอ้ ยุงก็เยอะนะครับ เดี๋ยววิธีดักง่ายๆเลยครับ ไม่ยาก ก่อนอื่นนะครับ ถ้าซื้อกรงมานะครับ แนะนำให้มันเอาไปจุ่มน้ำแล้วก็ทำให้มันขึ้นสนิมไวๆนะครับ ถ้ามันเป็นขาวๆแบบนี้สแตนเลสตัวนี้มันไม่ค่อยเข้านะ ผมเคยดัก แล้วเหยื่อที่ใช้นะครับ แนะนำให้เป็นกล้วยกับฝรั่งนะครับ กล้วยกับฝรั่งแล้วก็ขนุนนะ เพราะว่าพวกนี้มันจะหอมนะครับ ก็มี FC ท่านหนึ่งครับ แนะนำผมมานะครับ ให้ผมใช้ทุเรียนครับ ต้องบอกก่อนนะว่าทุเรียนมันแพงนะผม ก็ไม่มีให้ใช้นะครับ แต่ก็ซื้อมาดักได้นะครับ เดี๋ยวผมจะคลิปหน้าผมจะดักทุเรียนให้ดูนะครับ แต่ก่อนผมไม่เคยดักกรงติดเลยนะครับ กระรอกนะครับ แต่วันนี้มันเข้ายังไงไม่รู้ครับ แปลกมากครับเนี่ยครับ ดักในดินตรงนี้ด้วยนะครับ เพราะว่าผมดูหมายแล้วนะครับ มันจะไต่มาเงี้ยครับ พวกสัตว์พวกนี้มันจะชอบไต่ในกิ่งไม้นะครับเนี่ยครับ น้อยที่มันจะลงดินครับ อันนี้มันน่าจะเห็นเหยื่อนะครับ เพราะว่ามันเป็นทางที่มันวิ่งผ่านนะครับ เนี่ยมันก็จะลงไต่มาแบบนี้นะครับ วิธีการดักก็จะประมาณนี้นะครับ เคล็ดลับๆนะครับ นี่ครับ เคล็ดไม่ลับ ดักนี่ครับ ดักได้กระรอกแดงหนึ่งตัวนะครับ ดูเหมือนมันจะอ้วนแล้วก็มีลูกด้วยนะครับผมเนี่ยครับ ก็ตัวนี้เราจะไม่ทำอะไรครับ เราจะปล่อยนะครับ เดี๋ยวมีโลกสวยมาดราม่านะครับ ก็ถือว่าเป็นสัตว์ป่าคุ้มครองนะครับ ตัวนี้นะครับ ผมก็จะปล่อยไปนะครับ บ่าวลาวใต้นะครับ ก็ทั้งกินทั้งอนุรักษ์นะครับ เนี่ยครับ ตัวนี้ผมก็จะปล่อยไปเลยนะครับ คลิปนี้นะครับ เราจะไม่ทำอะไรมันนะครับ ที่แรกผมก็นึกว่ามันจะติดกระแตนะครับ เพราะว่าแถวนี้มันกระแตมันเยอะนะครับ กระรอกไม่น่าจะติด แต่ว่าตัวนี้หลงเข้ามาติดยังไงไม่รู้นะครับ ผมก็จะปล่อย ทำการปล่อยนะครับ นี่ครับ ดูครับ ผมจะปล่อยมันวิ่งไปเลยครับ ดูครับ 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 ฝั่งนู้นนะครับ ทางนู้นกระแตนะครับ สองตัวครับ ดูครับ เยอะนะครับ เดี๋ยวผมจะดักให้ดูนะครับ เดี๋ยวผมจะลองดักหลายๆเหยื่อหลายๆสูตรให้ดูนะครับ ว่าสูตรไหนจะเข้าดีที่สุดนะครับ เนี่ยครับ เดี๋ยวคลิปนี้ปล่อยเลยครับ ปล่อยเลยครับ นะครับ ไปครับ นู่นไปเรียบร้อยนะครับ ขึ้นต้นไม้นะครับ นะครับ ยังไงมันก็ไม่มาติดกรงนี้อีกแน่นอนครับ กระรอกตัวนี้นะครับ เพราะมันรู้แล้วนะครับ ก็ถือว่าดีนะครับ ทำแบบนี้ เวลานายพรานอื่นมาดักก็จะดักมันไม่ได้นะครับ สำหรับกระรอกตัวนี้นะครับ เนี่ยครับ กรงของเรา นี่ กรงของเราก็จะประมาณนี้ หรือใครจะดักแบบนี้ก็ได้นะครับ เนี่ยครับ มัดใส่ต้นไม้ ดักแบบนี้ก็เข้านะครับ เนี่ยครับ ดักแบบนี้ก็เข้าดีนะครับ มัดใส่ต้นไม้ได้ดีนะครับ เนี่ยครับ นี่ครับคลิปนี้ก็จะประมาณนี้นะครับ ใครที่ ชื่นชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับ เดี๋ยวผมก็จะเอากับดักวางไว้นี่นะครับ เดี๋ยวคลิปหน้าผมจะมาดักให้ดูนะครับ เนี่ยครับจะดักตรงนี้เลยก็ได้นะครับเนี่ยมันมีรอย กระรอกกระแตวิ่งอยู่นะครับ เดี๋ยวคลิปหน้าจะมาดักให้ดูนะครับ จะลองใช้เป็นเหยื่ออย่างอื่นนะครับ เราจะไม่ใช้เป็นกล้วยแล้วนะครับผม เนี่ยครับ ก็ไม่ค่อยได้ลงคลิปนะครับช่วงนี้ เพราะว่าติดงานจริงๆครับติดงานไม่ค่อยได้ลงคลิปเลยนะครับ ก็ต้องขอขอบคุณผู้ติดตามทั้งหมดนะครับที่ติดตามผมมาตลอดนะครับ ใครที่อยากสอบถามอะไรก็สอบถามเข้ามาได้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องปืนหรืออะไรต่างๆนะครับ เดี๋ยวผมจะตอบในคลิปให้นะครับ ตอบในคลิปเลยนะผมเนี่ยครับ สำหรับคลิปนี้ก็จะประมาณนี้นะครับ มาดู ที่ดักนะครับ นี่หมายของเรานะครับ นี่เป็นเครือๆไม้เงียบเครือนี้ครับกระรอกเยอะมากเลยนะครับ สำหรับตรงนี้ครับแถวนี้ผมยิงไปกินหลายตัวแล้วนะครับ ก็เราจะไม่ยิงนะครับ ไม่ยิงแล้วนะผม เราจะไม่ยิงแล้ว เพราะว่ามันเยอะเกินนะครับ ปล่อยมันขยายพันธุ์บ้างนะครับ เราจะไม่ยิงแล้วช่วงนี้นะครับ ปล่อยมันไปนะครับเนี่ย หมายของเราก็จะประมาณนี้เนี่ยครับ เดี๋ยวผมจะคลิปหน้าเดี๋ยวไม่แน่อาจจะเอากล้วยมาล่อไว้ตรงนี้ให้ดูนะครับ เอากล้วยมาล่อแล้วก็ เล็งผ่านกล้อง scope ให้ดูนะครับเดี๋ยวจะติด scope แล้วก็เล็งผ่านกล้องให้ดูนะครับ นี่ครับก็จะประมาณนี้ครับหมายธรรมดาไม่ใช่ป่านะครับตัวนี้บอกก่อนไม่ใช่ป่านะครับ ตัวนี้เป็นป่าขนาดย่อมนะครับ ไม่ใช่ป่าบนภูเขานะครับ เนี่ยก็ ประมาณนี้คลิปนี้นะครับ เดี๋ยวคลิปหน้าเรามารอดูกันนะว่า ผมจะใช้เหยื่ออะไรดักนะครับ ใครมีอะไรสอบถามก็สอบถามได้นะครับ เดี๋ยวคลิปหน้าผมจะทำกับดัก กระรอกให้ดูนะครับ เดี๋ยวจะทำกับดักกระรอกให้ดูนะครับ อีกแบบหนึ่งนะครับ อันนั้นคือแบบ ตายเลยนะครับตัวนั้นนะครับตายแน่นอนนะครับ เนี่ยสำหรับคลิปนี้ก็จะประมาณนี้นะครับผมก็ขอบคุณ FC ทุกคนที่ติดตามกันมานะครับ โอเคครับผม